สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Ninetechno Channel ช่องนี้ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต สมาร์ทโฟน และการสร้างรายได้ออนไลน์ ปัจจุบันนะครับ การทำคลิปนิทานนิยายเนี่ยกำลังได้รับความนิยม เพราะว่าเราสามารถทำได้อย่างรวดเร็วโดยใช้ AI นั่นเอง วันนี้ครับผมมีแนวทางทำคลิปนิทานก่อนนอนด้วย AI ฟรีมาฝาก จะมีขั้นตอนวิธีการอย่างไรครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูวิธีการกันเลย เริ่มต้นครับ เราเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือให้พร้อมก่อนนะ ตัวแรกก็คือ ChatGPT นะครับ แผนฟรีก็ใช้ได้นะ แล้วตัวต่อมาคือ PicLumen AI ขอเข้าสู่ระบบเลยละกัน เข้าสู่ระบบด้วย Gmail นั่นแหละครับ แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะใช้งานได้เลย ถ้าเขาถามรหัสผ่านก็พิมพ์ใส่เข้าไปนะครับ อ่าแล้วก็คลิกที่ปุ่ม next รอสักครู่หนึ่งนะครับ ตัวของ ChatGPT ผมน่าจะเข้าสู่ระบบไปแล้วนะ อ่าโอเค ตัว PicLumen นะครับ เราก็ อ่าโอเค เข้าสู่ระบบแล้วเหมือนกัน อ่ากดรับนะครับ ได้รับอ่าเครดิตฟรีจำนวน สิบ ลูเมนนะ แล้วก็ตัวที่ใช้ในการ generate เสียงนะครับ ผมแนะนำให้คุณผู้ชมใช้ตัว ที ที เอส Maker เพราะว่าอ่าตัวนี้สามารถที่จะใช้งานได้ใช้งานเชิงพาณิชย์ได้ฟรีถึงแม้ว่าจะเป็นแผนฟรีอ่ะพาไปดูกันนิดนึงนะครับ จะได้เข้าใจได้มากขึ้นโดยการไปคลิกที่คำว่า Pro Upgrade นะ เขามีโฆษณาอะไรก็ข้ามไปนะ โอเค คุณผู้ชมจะเห็นว่ามันมีคำว่า commercial use เห็นไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นแพลนฟรีหรือแพลนอื่นๆ ก็เป็น commercial use เหมือนกัน เดี๋ยวผมมาไล่เรียงตัว ChatGPT คงไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับ ตัวของ PicLumen AI คุณสามารถ generate ภาพได้ สิบ ใบ ฟรีๆ ใน หนึ่ง วันนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าคุณอยากจะใช้งานแบบเยอะๆเนี่ย ผมก็แนะนำให้คุณใช้ตัวที่เป็นแพลนชำระเงินนะครับ อยู่ที่ประมาณ ห้า เหรียญเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งราคาถูกมากนะ ต้องต้องบอกว่าอย่างนี้ แล้วก็ตัวของ ที ที เอส Maker นะครับ ใน หนึ่ง วัน โทษทีครับ ใน หนึ่ง สัปดาห์เนี่ยเราสามารถใช้ได้จำนวน สองหมื่น ตัวอักษรเลยนะครับ แล้วก็ในแต่ละครั้งเนี่ย ก็จะใช้ได้ สาม หน่วย สิบ ร้อย สามพันตัวอักษรนะครับ ก็ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นแผนฟรีเราต้องเข้าใจนะ เราจะถูกจำกัดจำนวนของการใช้งาน แต่ถ้าหากว่าเราอยากจะชำระเงินเพื่อใช้งานก็จะใช้งานได้มากขึ้น ก็ทำนองนี้ ในส่วนของ ที ที เอส Maker นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณสิบเหรียญนะ แต่ต้องดูก่อนว่ามันเป็น เป็นแบบรายรายเดือนหรือว่ารายปี รายเดือนจะอยู่ที่ สิบสองจุดเก้าเก้า เหรียญ อันนี้ก็จะได้ สามแสน ตัวอักษรต่อเดือนเลยนะครับ อ่ะ อันนี้เป็นข้อมูลที่คุณผู้ชมรับรู้รับทราบแล้ว ทีนี้เรามาดูวิธีการทำกันเลยนะครับ หลังจากที่เราได้ AI ทั้ง สาม ตัวมาเรียบร้อยแล้ว เครื่องมืออีกตัวหนึ่งขอแนะนำโปรแกรมที่มีชื่อว่า OpenShot นะครับ ตรงนี้เป็น Open Source เราสามารถที่จะเอามาตัดต่อวิดีโอได้นะครับ โดยดาวน์โหลดได้ฟรี ทั้งหลายทั้งมวลที่ผมได้กล่าวใน อี พี นี้นะครับ มีสอนเอาไว้แล้วทั้งหมดใน Ninetechno Channel คุณผู้ชมแวะเข้าไปรับชมได้ มีสอนทุกเรื่องเลยนะครับ ก็ลองไปไล่ๆดู อ่ะทีนี้มาดูวิธีการทำนะ ผมจะยกตัวอย่างไม่เยอะนะครับ อันแรกเลยนะครับ ผมบอกว่าเขียนนิทานก่อนนอน ซึ่งเป็นเรื่องราวการผจญภัยของกระต่าย ที่เดินมาทั้งวันแล้วนะครับ แล้วก็ตอนจบนอนหลับฝันดีความยาว สิบ นาที ส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือโครงเรื่องที่คุณผู้ชมต้องเขียนขึ้นมา แนะนำให้คุณผู้ชมคิดเองนะ คิดเนื้อเรื่องเองว่ามันควรจะเป็นอย่างไร และตอนจบเป็นอย่างไร คร่าวๆแบบนี้ครับ เพราะว่าเนื้อเรื่องของเราจะได้ไม่ต้องไปซ้ำกับคนอื่นเขา ก็ประมาณนั้นนะ แล้วก็เอา เอา prompt เข้ามาวางเลยครับ แล้วก็ให้ทาง ChatGPT นะครับ เขียนเนื้อเรื่องให้เราประมาณ สิบ นาทีนะครับ เขาก็จะตั้งชื่อเรื่องอะไรให้เราเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีเรื่องราวบรรยายมาแบบนี้เลย เราต้องรอให้เขาเขียนเรื่องราวจนครบก่อน เราถึงจะทำในขั้นตอนต่อไป เพราะไม่เช่นนั้นแล้วมันมันต่อเนื่องไม่ได้นะครับในเอาเป็นว่าเดี๋ยวในระหว่างรอเนี่ยไปดูว่าในขั้นตอนต่อไปผมจะทำอะไร ผมก็จะบอกเขาว่าหลังจากเขาเขียนเนื้อเรื่องทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ผมจะเขียนอีก prompt หนึ่งบอกว่า เขียน prompt เพื่อ generate รูปภาพด้วย PicLumen AI ต้องระบุนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ระบุเนี่ยในบางครั้งเนี่ยตัว ChatGPT จะ generate รูปให้เราเลย และมันค่อนข้างนานกว่าจะได้แต่ละรูปในกรณีที่เราใช้ plan ฟรี เพราะฉะนั้นก็เลยจำเป็นที่จะต้องระบุไปเลยนะว่าเราจะใช้ PicLumen AI อ่าเพื่อทำการ generate รูปภาพ ของนิทานเรื่องกระต่ายน้อยกับการผจญภัยในป่ามหัศจรรย์ที่ครบทุกฉาก ตรงนี้เราต้องเปลี่ยนไปตามชื่อที่เขาได้ได้เขียนมาให้การผจญภัยของกระต่ายน้อย ที โอ กับวันแสนพิเศษ ก็เอาข้อความตรงนี้นะครับ เข้าไปแทนที่เนื้อเรื่องเดิมตรงนี้ อันนี้ผมลอง generate ไปเมื่อเมื่อกลางวันนี้ลองทดสอบดู เมื่อได้ prompt ตรงนี้แล้วนะครับ ก็เอา prompt ตรงเนี้ยคัดลอกไปนะไปรอไว้เลย แล้วเราก็ไปที่อ่า ChatGPT ดูซิว่าเสร็จหรือยัง เสร็จแล้วครับ อ่ะ วาง prompt ตรงนี้ไป คือได้เนื้อเรื่องแล้ว แต่เราอยากจะได้รูปด้วย เราก็บอกว่า generate ให้หน่อยนะ อ่ะ เดี๋ยวรอให้ทาง ChatGPT นะครับ เขาทำการ generate prompt นะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้เอา prompt ตรงนี้ไปสร้างรูปภาพ โดยที่เราไม่ต้องคิดอะไรเลยอะไรเลย เห็นไหมเราคิดแค่โครงเรื่องในตอนต้นเท่านั้นเอง ตอนนี้เราได้ prompt มาเรียบร้อยแล้วเราคัดลอก prompt เลยครับ แล้วเราไปที่ตัวของ PicLumen AI นะครับ ไปคลิกที่ Create แล้วก็อ่าโอเค คลิกคลิกยังไม่โดน คลิกไปที่ Create แล้วก็วางเข้าไปในช่องรับ prompt นะครับ เสร็จแล้วตัวโมเดลเนี่ยผมเลือกเป็นตัว PicLumen Art เวอร์ชันที่ หนึ่ง เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ Aspect Ratio เป็น สิบหก ต่อ เก้า นะครับ จะเอาไปทำวิดีโอแนวนอน แล้วก็ให้เขา generate ภาพที่ หนึ่ง นะครับ จากนั้นนะครับผมไปที่ฉากที่ สอง เลยครับ ก็ไปทำการคัดลอกมานะครับ ไปทำการคัดลอกมา อันนี้รอภาพที่ หนึ่ง generate ให้เสร็จก่อนในกรณีที่คุณใช้แพลนฟรีนะครับ อ่ะ เอา prompt ที่ สอง วางลงไปครับ ให้เขา generate ภาพต่อมาได้เลย ตอนนี้นะครับก็ไปดูที่ ที ที เอส Maker กันดีกว่า ไปดูว่าเดี๋ยวเราเราจะใช้งาน ที ที เอส Maker ได้อย่างไร ก็คลิกไปที่โลโก้ของเขานะครับ แล้วก็คลิกไปที่ Open Studio นะครับ แล้วก็จะมาที่หน้าจอนี้ครับ ในส่วนของเสียงเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมบอกบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ก่อน คือผมขออนุญาตเสียบเสียบหูฟัง เนื่องจากว่าถ้าหากว่าผมใช้ลำโพงเนี่ย เสียงมันจะสะท้อนก้องๆนะครับ เดี๋ยวขอดูvolume สักนิดนึง ค่อนข้างดังทีเดียว อ่ะ เดี๋ยวกดเสียงให้ฟังก่อนแต่ละเสียงนะ
T T S Maker is a professional voice generator that uses artificial intelligence technology.
อ่า อันนี้ต้องบอกว่ายังไม่ได้เลือกภาษา เราเลือกภาษาก่อนนะครับ ไม่เช่นนั้นแล้วก็จะเป็นภาษาอังกฤษแบบที่อ่าได้ทำไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เดี๋ยวหาไทยก่อน ถ้าพิมพ์เฉยๆจะเจอไหมเอ่ย เอ่อ ขอเลื่อนหาก่อนนะครับ ยังไม่เจอทำไงดี เดี๋ยวต้องต้องต้องเลื่อนหานิดนึงนะครับสำหรับภาษาไทย อ๋อโอเคเจอแล้ว อ่า แล้วก็ไปฟังเสียงกันนะครับ มีเสียงอะไรมั่ง
ที ที เอส Maker เป็นเครื่องกำเนิดเสียงระดับมืออาชีพที่ใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์
เสียงเหล่านี้ครับ ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมคุ้นเคยอยู่แล้ว นะครับ
ที ที เอส Maker เป็นเครื่องกำเนิดเสียงระดับ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมต้องเลือก
ที ที เอส Maker เป็นเครื่องกำเนิดเสียงระดับมืออาชีพที่ใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์
ว่าว่าอยากจะเล่านิทานด้วย ด้วยเสียงไหนนะครับ
ที ที เอส Maker เป็นเครื่องกำเนิดเสียงระดับมืออาชีพที่ใช้เทคโน
ที ที Maker เป็นเครื่องก
ที ที เอส Maker เป็นเครื่องกำเนิดเสียงระดับมืออาชีพที่ใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์
เอาล่ะ ผมเลือกเป็นมาลีก็แล้วกันนะครับ เราก็เลือกเสียงมาลีเข้าไปนะครับ หลังจากเลือกเสียงมาลีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราไปดาวน์โหลดรูปภาพของเราก่อนนะสองใบ เอาเอาแค่สองใบนะครับ เพราะว่าผมเอาจบเรื่องไม่ได้ มันค่อนข้างนานมากๆเลย เอาละครับ ทีนี้เรากลับไปที่ทาง ChatGPT นะครับ เราเรานำภาพมาสองฉากใช่ไหมครับ เรานำภาพมาสองฉาก แต่ว่าก็ก็ไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องเอาอะไรให้มันครบถ้วนขนาดนั้น จริง ๆ แล้วคุณผู้ชมต้องเอาไปหมดนะฮะของของคุณผู้ชมเองเวลาที่คุณทำเนี่ย ของผมนี่ผมจะเอาแค่ในส่วนนี้นะครับณกลางกลางณป่ากว้างอะไรแบบนี้ครับ คัดลอกไปครับ แล้วก็เอาบทพูดตรงนี้ครับ ไปวางใน ที ที เอส Maker นะครับ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าเกิน สามพัน ไม่ถึงหรอกนะครับ คลิกที่ Convert to Speech ได้เลยครับ เขาก็จะมาที่หน้าจอนี้เราก็ต้องเข้าสู่ระบบด้วยด้วย Gmail หรือว่าด้วย Google เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า เวลาที่จะใช้งานก็จะต้องเข้าสู่ระบบนั่นเองนะครับอ่ะคลิกที่ปุ่มดำเนินการต่อ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรครับ คือทั้งหมดผมอยากจะบอกคุณผู้ชมว่า อ่าทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้นะเนี่ยนะครับ เขา ผมมีสอนเอาไว้ใน Ninetechno Channel แล้ว แต่ผมกำลังสงสัยว่า ทำไมเขามีในส่วนของให้สร้าง Account แต่ไม่เป็นไรครับ สร้างก็สร้างครับ อ่ะพิมพ์รหัสผ่านเข้าไปครับ แล้วก็ confirm create account ไปนะครับ ทีนี้รหัสผ่านต้องการ แปด ตัวขึ้นมาอีก เดี๋ยวผมต้องพิมพ์ใหม่นะครับ อ่ะกดเป็นเลือกเองนะครับ แล้วก็พิมพ์ลงไป อ่ะแล้วก็ confirm create account ไปนะครับ อ๋อต้องติ๊กต้องติ๊กหัวข้อตรงนี้ด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้ อ่า แล้วก็เขาก็จะกลับมาที่หน้าจอนี้ครับ ไปคลิกที่ Open อ่า Studio เดี๋ยวเรากลับมาใช้งานกันต่อ เมื่อสักครู่นี้ผมเลือกเสียงที่ชื่อว่าน่าจะชื่อมาลีเนาะ เดี๋ยวเราลองเลื่อนหากันสักนิดนึงครับ แล้วก็ไปเลื่อนหาในส่วนของมาลีครับ แล้วก็คลิกไปที่มาลี นะครับ เอ่อสังเกตว่ามันเหมือนกับว่าผมจะใช้เกินจำนวนไปแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวแก้ยังไงดี อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาต stop วิดีโอก่อนแล้วเดี๋ยวไปดูรายละเอียดก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ แล้วเดี๋ยวกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กลับเข้ามานะครับ เราจะไปดูวิธีการในการสร้างเสียงด้วย ที ที เอส Maker กันต่อ คือผมต้องบอกคุณผู้ชมว่าวันที่อธิบายไปเนี่ยมันเป็นอะไรที่รวดเร็วนะครับ ผมก็เลยอาจจะข้ามๆในบางเรื่องไป คุณจะใช้งานนะครับไปที่ Up Upgrade Plan นะครับ คลิกไปที่ Upgrade Plan เสร็จแล้วคลิกไปที่ ที ที เอส Maker ฟรีตรงนี้นะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้เข้ามาสู่หน้าจอนี้ครับ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้นะครับให้เป็นภาษาไทยเหมือนเดิมเลยอ่ะเลื่อนหานะครับที่เป็นภาษาไทยนะครับ อ่ะคลิกเลือกไทยไปได้เลย แล้วก็ไปเลือกเสียงที่มีชื่อว่ามาลีอ่ะเสร็จแล้ว ทางด้านล่างครับ เรามองเห็นตัวเลขอะไร Captcha Code ตรงนี้นะครับ มี สองเจ็ดหกห้า นะครับ พิมพ์ สองเจ็ดหกห้า แล้วก็ คลิกที่ปุ่ม convert to speech นะครับ คลิกไปเลยครับ ทีนี้เขาบอกว่า please enter the text you want เอ่อผมอ้าว โอเค เราเปลี่ยนเสียงเขาก็เลยเอา <laughs> เขาก็เลยเอาข้อความเราหายไป เราไปคัดลอกข้อความมาใหม่ครับ แล้วก็ มีโฆษณากด back กลับนะครับ ไม่เป็นไรครับ แล้วก็เอาข้อความวางลงไป มันเกิดอาการ limit สามร้อย ขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าถ้าหากว่ามี limit แบบนี้ครับ เราก็จำเป็นที่จะต้องลบข้อความออกนะครับ ลบข้อความออกจนกว่าตัวสีแดงๆจะหายไปนะ อ่ะ ลบออกไปครับ อ่ะ สามร้อย เราใช้แผ่นฟรีประมาณนี้นะ จากนั้นครับก็ไป convert to speech ได้เลยครับ อ่า แล้วก็จะมีหน้าจอแบบนี้ขึ้นมาคลิกไปที่ click to verify อ่าเขาก็จะ verify อ่า verification success นะครับ ก็คลิกที่โอเค step อาจจะเยอะสักหน่อย แต่ว่าเราใช้งานฟรีอะครับ ก็ต้องยอมรับ ทีนี้เสร็จแล้วไปฟังเสียงกัน
ณป่ากว้างที่เงียบสงบแห่งหนึ่ง มีกระต่ายน้อยตัวหนึ่งชื่อว่าทีโอ ทีโอเป็นกระต่ายตัวสีขาวนวล ใบหูยาวและตาโตใส เขาอาศัยอยู่กับคุณแม่ในพงใต้ต้นไม้ใหญ่ที่แสนอบอุ่น
อ่า เรียบร้อยนะ เราสร้างเสียงเสร็จเรียบร้อยครับ คลิกไปที่ download voice file อ่ะเขาดาวน์โหลดมาเรียบร้อย เมื่อสักครู่นี้เราได้ในส่วนของรูปภาพมาแล้ว ได้ในส่วนของเสียงมาแล้ว คุณผู้ชมก็ทำแบบนี้ครับให้ครบนะ ก็ไม่ว่าจะเป็น generate รูป ไม่ว่าจะเป็น generate เสียงทำให้ครบ จากนั้นครับคุณผู้ชมมาเปิดโปรแกรมที่ชื่อว่า OpenShot ดาวน์โหลดได้ในอินเทอร์เน็ตนะครับ พิมพ์คำว่า OpenShot เข้าไปในในโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์คุณผู้ชมเจอก็ดาวน์โหลดติดตั้ง ก่อนจะดาวน์โหลดติดตั้งก็ไปดูใน Ninetechno Channel มีสอนเอาไว้นะครับ แต่ว่าหน้าจอเนี่ยมันอาจจะเป็นเวอร์ชั่นเก่าๆหน่อยดูไม่ดูไม่ค่อย modern แบบนี้สักเท่าไหร่ อันนี้เป็นเวอร์ชั่นใหม่ มันก็จะดูแบบ modern หน่อย วิธีการใช้งานไม่ได้ยุ่งยากเลย คลิกเมนูไฟล์ครับ เลือก Import Project อ่าโทษทีครับ เลือก Import ไฟล์นะ เดี๋ยวคุณผู้ชมต้องหาดูดีๆ บางทีผมใช้หลายๆ โปรแกรมผมก็มึนๆ อยู่เหมือนกัน <laughs> อ่ะ แล้วก็ไปหาคำว่าดาวน์โหลดกันดีกว่า ดาวน์โหลดเมื่อสักครู่นี้ภาพ สอง ใบกับเสียง หนึ่ง เสียงครับ คลิกเลือกให้หมดเลย แล้วก็คลิกที่ปุ่ม Open ครับ อ่า ได้ทั้งรูปทั้งเสียงมา คุณผู้ชมเอารูปลงไปก่อน ไปวางที่ track ใด ๆ ก็ได้นะ ผมก็เริ่มต้นวางที่ track ที่ ห้า นั่นแหละ แล้วก็เอาเสียงลงไปวางปุ๊บแบบนี้เลย ถ้าหากว่ารูปเกินเสียงใช่ไหมสมมติว่ามันเกินฉาก แต่อันนี้ไม่เกินหรอกจริง ๆ แล้วไม่เกินคุณผู้ชมก็ต้องไปทำเสียงมาอีกไฟล์หนึ่งแล้วก็มาวางต่อต่อต่อแบบนี้ครับ สามารถย่อได้นะ ย่อรูปให้ให้มันเท่ากับจำนวนเสียงได้ แต่เท่าที่ผมดูแล้วเนี่ย ก็ก็ประมาณนี้ละกันคร่าวๆ ง่ายๆ เพราะไม่เช่นนั้นนะวิดีโอยาวเป็นชั่วโมงแน่นอนครับอ่ะทีนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ มาฟังกันดีกว่า
ณป่ากว้างที่เงียบสงบแห่งหนึ่ง มีกระต่ายน้อยตัวหนึ่งชื่อว่าทีโอ ทีโอเป็นกระต่ายตัวสีขาวนวล ใบหูยาวและตาโตใส เขาอาศัยอยู่กับคุณแม่ในพงใต้ต้นไม้ใหญ่ที่แสนอบอุ่น
นะครับ เห็นไหมเจ้า ที โอ เป็นกระต่ายน้อยน่ารักมาก ๆ เลย คุณผู้ชมสามารถสร้างนิทานแบบนี้เลยครับ ใช้เวลาน้อยๆ แบบที่ผมได้ทำให้คุณผู้ชมดูเนี่ย ข้อสำคัญคือมันฟรี คุณผู้ชมสามารถเอาเนื้อหาตรงนี้ไปทำคอนเทนต์ลงโซเชียลต่างๆ เพื่อหารายได้ออนไลน์ได้ไม่ยากนักนะครับ ในขั้นตอนสุดท้ายของวันนี้คือไปที่ Export Project ครับ แล้วเลือกไปที่ Export Video จากนั้นนะครับ คุณผู้ชมต้องเลือกนิดนึงทางด้านบนเนี่ย ผมตั้งชื่อว่า ที โอ แล้วกัน ที อี โอ อ่า จากนั้นคุณผู้ชมหาที่วางเลย เดี๋ยวผมวางไว้ที่ Desktop ก็แล้วกันจะได้ไม่ไปปนกับงานผมนะครับ แล้วก็ select folder จากนั้น all format แล้วก็ข้างล่างก็ไม่ต้องปรับเปลี่ยนเป็น เอ็ม พี โฟร์ นะครับ ตรงนี้สำคัญคุณผู้ชมต้องเลือกนิดนึงครับ เป็น เอฟ เอช ดี แล้วก็ หนึ่งพันแปดสิบ สามสิบ F อ่า เอฟ พี เอส นะครับ แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันกับแปดสิบ ทางด้านล่าง Quality เป็น High ครับ แล้วก็ Export วิดีโอได้เลย รอจนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แค่นี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณผู้ชมสามารถเอาคลิปนี้ไปใช้ได้เลย จะเห็นว่าการสร้างนิทานด้วย AI ฟรีที่ผมแนะนำในวันนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ง่ายๆ แต่สิ่งที่เราต้องทำคือศึกษาเรียนรู้ครับ และผมเชื่อว่าใช้เวลาศึกษาเรียนรู้เนี่ยไม่ถึงชั่วโมงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น AI ทั้ง สาม ตัวแล้วก็โปรแกรม OpenShot ขอเพียงแค่คุณผู้ชมเข้าไปใน Ninetechno Channel ในนั้นมีสอนเอาไว้แบบกระชับกระชับรวดเร็วนะครับ คุณผู้ชมใช้ได้แล้วก็ทำเป็นอย่างแน่นอนอ่ะเดี๋ยวเราตามไปดูกันดีกว่าว่านิทานที่เราสร้างวันนี้เจ้า ที โอ กระต่ายหน้าน้อยอ่ากระต่ายน้อยน่ารักตัวนี้นะครับอ่าคลิปวิดีโอดูดีหรือเปล่า
ณป่ากว้างที่เงียบสงบแห่งหนึ่ง
อ่ะมาฟังเสียงเป็นไง
มีกระต่ายน้อยตัวหนึ่งชื่อว่าทีโอ ทีโอเป็นกระต่ายตัวสีขาวนวล
อ่าโอเคก็ก็ทำนองนี้นะครับก็ภาพก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ใบหูยาวและตาโตใส เขาอาศัยอยู่กับคุณแม่ในพงใต้ต้นไม้ใหญ่ที่แสนอบอุ่น
ทีนี้คุณผู้ชมบางท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่ทำเป็นวิดีโอล่ะ ก็ถ้าทำเป็นวิดีโอเนี่ยคุณผู้ชมต้องต้องชำระเงินไง เพื่อใช้บริการ AI ต่างๆ ตัวอื่นนั่นเองนะครับ ก็เลือกที่จะเอาเป็นภาพแบบนี้ก็แล้วกัน เพราะว่าจริงๆ แล้วเวลาเราเล่านิทานบางครั้งก็ดูภาพบางครั้งก็นอนฟังนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกก็แล้วกันนะครับสำหรับวิดีโอขอยกยอดไว้ใน อี พี ต่อๆไปถ้าหากว่ามี AI ตัวไหนฟรีๆดีๆ แล้วเก็บตังค์เราไม่เยอะเนี่ยนะครับ ก็จะเอามาแนะนำให้คุณผู้ชมได้รับชมแล้วก็ลองทำกันดูนะ และทั้งหมดนี้ครับคือเรื่องราวของแนวทางการทำคลิปนิทานก่อนนอนด้วย AI ฟรี หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะมีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อย ยังไงฝากกดติดตาม Ninetechno Channel ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้กันหน่อย แล้วก็ถ้ามีคำถามก็พิมพ์เอาไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ ผมเข้ามาตอบทุกๆคำถามอย่างแน่นอน อี พี นี้ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ